สำหรับวันนี้เป็นการแถลงความเห็นของพรรคก้าวไกลหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย การแถลงในวันนี้จะแถลงโดย คุณชัยธวัช ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลและผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็น2ภาษานะครับคุณชัยธวัชจะแถลงก่อนเป็นภาษาไทย ส่วนผมเนื่องจากว่ามี international press ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากก็จะแถลงเป็นภาษาอังกฤษครับและหลังจากนั้นก็จะเปิดคำถามโอกาสให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ซักถามเล็กน้อยนะครับขอเชิญคุณชัยธวัชเลยครับ
ครับ หลังจากมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้นะครับ แม้ว่าศาลจะวินิจฉัยนะครับว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลเนี่ยถือว่าเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อการล้มล้างการปกครอง แต่ พรรคก้าวไกลขอยืนยันอีกครั้งว่า เราไม่ได้มีเจตนานะครับเพื่อ เซาะกร่อนบ่อนทำลายหรือแยกสถาบันพระมหากษัตริย์ออกจากชาติแต่อย่างใด นะครับนอกจากนี้ พวกเรายังกังวลว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ อาจก่อให้เกิดผล กระทบ ต่อการเมืองไทยในระยะยาวอีกด้วย เช่น อาจกระทบต่อความสัมพันธ์ทางอำนาจระหว่าง ฝ่ายนิติบัญญัติ กับศาลรัฐธรรมนูญในอนาคต อาจกระทบต่อความเข้าใจ และการให้ความหมายต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข หลักการสำคัญของระบอบการเมือง ไม่มีความชัดเจนแน่นอน สิ่งที่ เคยกระทำได้ในอดีต ทั้งในสมัยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ หรือในสมัยระบอบประชาธิปไตย อาจกลายเป็นการล้มล้างการปกครองได้ในปัจจุบันและอนาคต ยังกระทบ นะครับอาจจะกระทบ เรื่องสำคัญอีกเช่น การตีความว่าอะไรคือการล้มล้างการปกครอง อาจจะเกิดปัญหา ที่ พวกเราเข้าใจหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนแน่นอนไม่ตรงกัน มีความคลุมเครือ ทั้งในแง่การตีความข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย และเจตนา คำวินิจฉัยในวันนี้อาจจะก่อให้เกิดปัญหาต่อดุลยภาพ ระหว่างประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ในระบอบการเมืองไทยในอนาคต อาจจะทำให้ สังคมไทยสูญเสียโอกาสในการใช้ ระบบรัฐสภา ในระบอบประชาธิปไตยในการหาข้อยุติ ความขัดแย้งหรือความคิดเห็นที่แตกต่างกันในสังคมในอนาคต สุดท้าย คำวินิจฉัย ในวันนี้ อาจส่งผลกระทบให้ประเด็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์กลายเป็นปมปัญหาความขัดแย้งในการเมืองไทยมากยิ่งขึ้นซึ่งอาจส่งผลกระทบด้านลบ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เสียเอง พรรคก้าวไกลขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับจากประชาชนที่ส่งมาให้พวกเราตลอดนะครับหลังจากที่มีการอ่านคำวินิจฉัย แต่อย่างไรก็ตาม คำวินิจฉัยในวันนี้ จะไม่ได้กระทบเฉพาะพรรคก้าวไกลเท่านั้น แต่จะกระทบ ต่อความเป็นประชาธิปไตยของประเทศและสิทธิเสรีภาพของประชาชนทุกคน ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้และผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจึงเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนไม่ใช่ของพรรคก้าวไกล เป็นเรื่องของ อนาคตของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เท่านี้ครับ
Distinguished guests, members of the press, today the Constitutional Court of Thailand equated our attempted amendment of a criminal code 112 Lese Majesty law as a treason. Let me begin by confirm our intention that the attempted amendment was to keep Thailand as a constitutional monarchy and find a consensus for Thailand to move forward politically. And we refuse that the attempt was an alibi, nor was it an attempt to cause any deterioration of the monarchy, and did not have any intention of separating the monarchy with the national security. I have a few concerns about the ruling today. First is the boundary between the legislative and constitutional court. Second is on the political space. It's a loss of opportunity for the Thai society to use the parliament to discuss this with maturity. Hopefully, in hope that Thailand can have an opportunity for consensus building. And the third is on the Landscape, the future of the landscape, the definition of constitutional monarchy of Thailand going forward. At the end, I would like to use this opportunity to thank all the encouragement coming from all around the world. And we wanted to confirm that this is not just about me personally. This is not just about our party, but this is about the future. It's about the health of Thai democracy and the political landscape going forward. That would be the end of our press conference today.